ต้องหาเวลาไปเรียนบ้างแล้วล่ะครับไม่เคยจับเครื่องเลยจะรอดไหมครับอันนี้คือเป็นคำถามแบบยอดฮิตมิ้มจะบอกให้ตั้งแต่ที่มิ้มเป็นครูมาหลายปีนะเป็นคำถามยอดฮิตเพราะว่าทุกคนน่ะจะมีความรู้สึกแบบนี้เว้ยว่าถ้าเราไม่มีพื้นฐานแล้วไม่เคยจับเครื่องมาก่อนเลยแล้ววาดภาพไม่เป็นเลยอ่ะคือจะทำไม่ได้ส่วนใหญ่อ่ะคือเราจะคิดว่าจะเป็นช่างสักได้จะเรียนได้จะเรียนออนไลน์เข้าใจจะฝึกสักได้จริงจะเป็นช่างสักได้จริงเนี่ยคือจะต้องมีพื้นฐานวาดภาพมาก่อนหรือเปล่า จะต้องมีพื้นฐานสักมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมิ้มจะบอกว่ามันไม่ใช่เลยนะเราอ่ะคิดมากเกินไปนะบางทีเราคิดแบบมันเหมือนเราใช้ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนมุมมองเก่าๆที่เราเคยเข้าใจมาเพราะว่าเราเหมือนมันเป็นการเชื่อมโยงกันนะว่าช่างสักทำงานศิลปะใช่ไหมช่างสักทำงานแบบ art คือจะต้องแบบมีหัวศิลป์คือจะต้องวาดรูปเก่งคือจะต้องแบบว่าดูแบบมีจินตนาการสูงอะไรอย่างเงี้ยถึงจะทำได้แต่ก่อนมิมก็คิดแบบนี้นะคือพอตอนที่เราเอาความคิดเดิมที่เราเคยมีอ่ะเอามาเชื่อมโยงกันอ่ะว่าที่เรามองช่างสักแล้วรู้สึกว่าเขาสักได้สวยจังเขาดูมีจินตนาการจังอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าถ้าเราอยากจะเป็นช่างสักบ้างคือเราจะต้องเป็นเหมือนเขาเราจะต้องเป็นเหมือนในจินตนาการที่เราคิดว่าเราจะต้องมีแบบไอเดียเยอะๆเราจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนหัวเรามันจะต้องแบบฟุ้งอยู่ตลอดเวลามันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไอเดียมันเยอะอะเหมือนมันจะต้องมีมโนภาพอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมิมจะบอกว่าไม่ใช่เลยนะ <laughs> คือ จะบอกยังไงดีมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะมันไม่ใช่ว่าช่างสักทุกคนจะเป็นแบบนั้นคือจริงอยู่ที่บางคนเขาเป็นแบบนั้นบางคนเขาอาจจะมีภาพในหัวคือแบบเขาอาจจะด้วยความที่เขาอาจจะอยู่ในอาชีพนี้มานานหรือเขาอาจจะเป็นคนชอบศิลปะจะจัดแบบมันเข้าไปในสายเลือดเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ไม่ใช่ทุกคนนะช่างสักอ่ะจะถูกมองอย่างนี้ตลอดเลยนะว่าเราจะเป็นคนเหมือนจินตนาการสูง <laughs> มีมโนภาพในหัวเยอะๆแต่มิ้มจะบอกว่าไม่ใช่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะอาจจะใช่อยู่แต่ถ้าสมัยเนี้ยมันไม่ใช่แล้วนะเพราะว่าสมัยเนี้ยคือไม่ต้องมีจินตนาการเยอะเราก็สักได้เพราะว่าอุปกรณ์เรามันคือมันพัฒนาไปมากแล้วนะจากแต่ก่อนนะถ้าเรามองไป10ปีที่แล้วใช่ไหม10ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เราอยากจะเป็นช่างสักหรือเราไปสักหรือเราเห็นเขาสักกันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีอุปกรณ์ที่ มันดีมากอ่ะอุปกรณ์ส่วนใหญ่เลยที่มิ้มเห็นตอน10ปีที่แล้วตอนนี้มิ้มอายุ31ใช่ไหม10ปีที่แล้วก็อายุประมาณ21ตอนนั้นมันก็เริ่มมีเครื่องทรงเครื่องสักอะไรบ้างแล้วแต่ทั่วไปมิ้มจะเห็นเขาโมเครื่องเองกันมากกว่าเพราะมิ้มก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นด้วยความที่อุปกรณ์ราคาสูงหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นมิ้มยังไม่ได้ ไม่ได้เข้ามาในวงการสักนะอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าทุกวันนี้คืออุปกรณ์ไปไกลมากอุปกรณ์นี่คือไม่ต้องมาเสียบสายเสียบอะไรให้มันยุ่งยากเลยแค่มีตัวเดียวเนี่ยก็สักได้เลยเสียบเข็มไปไม่ต้องเป็นเหมือนแต่ก่อนด้วยนะคือแต่ก่อนเราจะเป็นเข็มก้านใช่ไหมแล้วเราก็จะต้องใส่หัวพลาสติกตอนที่มิมมาสักแรกๆก็จะเป็นแบบนั้นแหละเป็นเครื่องคอยใส่ก้านใส่อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วมันนานมากแล้วแต่ว่าตอนนี้คือเครื่องก็เป็นเหมือนปากกาอันเดียวอะเสียบเข็มไปใส่ได้เลยอ่ะถ้าเรารู้สึกว่าจะต้องมีจินตนาการเยอะหรือเปล่าไม่ต้องมีเข้าไปในแอปปุ๊บแล้ว search เลยว่าเราอยากจะได้ภาพอะไร save ภาพนั้นเสร็จแล้วเอามาลงอีกแอปหนึ่งปริ้นออกมาได้เลยไม่ต้องนั่งวาดเองด้วยคือปริ้นออกมาเสร็จแล้วเอาภาพที่เราปริ้นออกมาไปแปะบนตัวคนแล้วเราก็ไอใช้เครื่องปากกานั้นอะไปสักโอ้โหคือแบบมันสะดวกมากมันสะดวกจนมิมรู้สึกแบบว่า มันง่ายอะมันมีแรงกดดันน้อยมากๆอะถ้ามันเป็นแต่ก่อนใช่ไหมด้วยความที่แบบงานสักก็ยากช่องทางศึกษาฟรีๆก็ไม่มี อะไรอีกจะถามใครก็ถามไม่ได้อุปกรณ์แต่ละอย่างก็แบบหาซื้อยากมากแล้วก็อุปกรณ์ก็ไม่ได้แบบมีเทคโนโลยีดีๆเหมือนทุกวันนี้โอ้สะดวกสบายง่ายมากอยากจะสักใช่ไหมไปซื้อเครื่องแบบเครื่องไร้สายมาตัวเดียวจบเข็มก็เข็มมีหลายเบอร์ไม่ต้องมานั่งแบบว่าลนไฟเป่าดัดเองอะไรอย่างเงี้ยมีกล่องละ 300-400 เองถูกมากแล้วก็ถ้าเราวาดภาพไม่เป็นใช่ไหมไปซื้อเครื่องลอกลายมาจบเครื่องตัวเดียวปริ้นผ่านมือถือถ้าเราไม่มีไอเดียในหัวใช่ไหมเข้าในแอปอะแอปแม่งมีเยอะมากทุกวันนี้ถ้านึกไม่ออกว่าแอปไหนใช่ไหมพิมพ์เข้าไปว่า Pinterest แล้วก็เปิดดูโอ้ยภาพมีเป็นแสนๆรูปมั้งไม่รู้แต่มันเยอะมากดูเท่าไหร่ก็ดูไม่หมดเพราะคนมันอัปโหลดทุกวันไงแล้วก็อะไรอีกดีถ้าอยากจะวาดอยากจะออกแบบใช่ไหมเข้าไปใน ibis Paint แล้วก็เอาภาพที่ดึงมาจาก Pinterest เมื่อกี้เข้าไปวางเสร็จแล้วพอไปวางเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีพวกแปรงผู้กงผู้กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยแบบว่าเป็นไอเดียต่อไปให้ได้อีกอ่ะคือเอาภาพหลายๆภาพจากใน ibis Paint อ่ะมาวางทับซ้อนกันทับซ้อนกันตัดพื้นหลังอันนั้นลบอันนี้แล้วก็วาดเสริมอันนี้อันนั้นง่ายมากหรือถ้าใครรู้สึกว่าเข้า ibis Paint มันยากว่ะนึกไม่ออกหาโปรแกรมที่มันเป็น AI นะอันนี้คือแบบว่าไม่อยากจะบอกเลยนะเอาจริงๆหาโปรแกรมที่มันเป็น AI อะนะแล้วก็พิมพ์บอก AI ว่าอยากจะได้ภาพแบบไหน AI แม่งจะ list ออกมาให้เลยเว้ย ไม่ได้มิมไม่บอกนะว่าแอปไหนไปหาดูเองนะมันก็จะ list ออกมาให้ใช่ไหมเป็นแบบ3ภาพ4ภาพ5ภาพอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแล้วพอเรารู้สึกว่าภาพเนี้ยมันสวยเราชอบแล้วแต่ว่าอาจจะอยากจะดัดเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมใช่ไหมแล้วก็พิมพ์ใส่มันออกไปให้มัน generate ขึ้นมาใหม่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 จนมันได้ภาพที่เราต้องการมากที่สุดนะสมัยเนี้ยดีมากสรุปเลยนะคือ จะพูดถึงเรื่องว่าเริ่ม จับเครื่องครั้งแรกจะรอดไหมนี่พูดไปถึง AI เลยนะสรุปคือต้องหาเวลาไปเรียนบ้างแล้วครับไม่เคยจับเครื่องเลยจะรอดไหมสรุปเลยคือรอดทุกวันนี้ไม่มีแรงกดดันอะไรแล้วนอกจากตัวเราเองที่จะกดดันตัวเองเพื่อที่จะไม่ทำอะไรใหม่ๆนะทุกวันนี้ทุกอย่างสะดวกมากถ้าเรามีแบบมีความมุ่งมั่นมานะที่มากพอนะทำได้แน่นอนแต่ส่วนใครที่อยากจะแบบว่าแรงต้านน้อยลงมาอีกนะสามารถมาลงคอร์สออนไลน์กับมิมได้เพราะว่าในคอร์สอะมิมก็จะมีเป็นหลักสูตรมาแล้วว่าทำแบบนี้เริ่มแบบนี้ step แบบนี้ทำแบบนี้สไตล์นี้ก่อนไปจนถึงแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำยังไงแล้วก็หลักสูตรพวกนี้มันถูกพิสูจน์มาแล้วกับนักเรียนหลายๆคนที่เขาเข้ามาเรียนแล้วทำได้จริงคือบางคนก็เปิดร้านภายในระยะเวลาประมาณ2เดือนตั้งแต่แบบเข้ามาศูนย์ไม่เคยจับเครื่องสักมาก่อนเลยนะเข้ามาเรียนแล้วก็ทำตามบทเรียนอะนะเขาก็น่าจะฝึกบ่อยแหละมิมไม่แน่ใจว่าเขาฝึกทุกวันหรือเปล่านะเพราะว่าเขาไม่ได้ส่งการบ้านให้มิมดูทุกวันแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาฝึกบ่อยนะแล้วเขาก็ฝึกส่งการบ้านบ้างไม่ส่งบ้างส่งการบ้านบ้างไม่ส่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงประมาณ2เดือนก่อนจะ2เดือนอ่ะเขาก็หายไปแป๊บนึงนะเขาก็หายไปประมาณ 2-3 อาทิตย์มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันเขาก็ไม่ได้ส่งการบ้านเลยมิมก็คิดว่าสงสัยเขายุ่งมั้งไม่ได้ฝึกเลยมั้งพอ2เดือนปุ๊บตั้งแต่ที่เขาจ่ายเงินเข้ามาเรียนอ่ะนะจนถึง2เดือนอ่ะนะ2เดือนปุ๊บเขาก็ทักมาบอกมิมว่าเขาเตรียมตัวเตรียมของที่จะเปิดร้านแล้วนะเหมือนมิมมีอะไรแนะนำไหมอะไรเงี้ยมิมก็แบบทำไมเร็วจังวะเป็นนักเรียนคนล่าสุดเลยนะเข้ามาปุ๊บแล้วเปิดร้านเลย2เดือนมิมก็เข้าไปอ่านแชทเก่าๆว่าเขาเข้ามาเมื่อไหร่วะทำไมเร็วจังก็อ่านอ่านเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าพออ่านเสร็จมิมก็เห็นว่ามันเพิ่งจะ2เดือนมิมก็เลยถามเขาไปใหม่ว่าเฮ้ยนี่มันเพิ่งจะ2เดือนเองนะจะเปิดร้านแล้วหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาฝึกทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเปิดร้านแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็คุยกันมิมก็รู้สึกแบบดีใจอะที่แบบว่าพอตอนที่คนตั้งใจทำอะไรมากๆอะมันก็สำเร็จเร็วนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลาอะไรนานมากคือแค่2เดือนเองเราเปลี่ยนชีวิตเลยนะอาชีพช่างสักเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะลองไปดูช่างสักจริงๆอ่ะเขาได้รายได้เยอะมากนะมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะโอเคสำหรับใครอยากจะเข้ามาเรียนนะอยากจะมาเรียนออนไลน์เหมือนนักเรียนหลายๆคนของมิมในคอร์สนะก็สามารถ add มาบ้านเขียว @IAMMIM แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสักลายออนไลน์นะ